สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ หลังจากหวยออกแล้วหมู่บ้านเป็นยังไงคุณพ่อคุณแม่เป็นล่มกันบ่ค่ะก็ถือโพดถือเหลือแท้ว่าจะเป็นรับกองฉลากใจบุญฝัน บักหาแสนโอ้ย ถือคักถือแน่แม่เอ้ย รุ่นเลขหมู่บ้านนี้ จนสิเป็นล่ม อืมคิดยากรับเงินเพิ่นสิเอามาให้นี่นะแม่ สิเฮ็ดจังไดดีซั่นเด้บอก เอฟ ซี อยู่ว่าเฮ็ดจังไดก็ซื้อให้ได้เด้อซื้อให้ได้เด้อซั่นดอกอ่าแล้วก็เจบุญยังมาฝันอีกว่าเจอูน่ะดึกขี้เกียจใส่ หนูก็เลยถามเจอูว่าเจอูวันนี้เจอูมักเลขตัวใดมักแปดห้าแหมมักสามแปดห้าแห้งแห้งว่าซั่นเอามาเข้าฝันกันหนูก็เลยซื้อคุณพ่อคุณแม่เอ้ยบุญพารวยเกียบแม่นบ่ได้ทุนขึ้นเกียบแม่นบ่าวเสี่ยงบ่ใส่ชีอ่าบ่ซอยชีวิตเออหนูปันได้ทั้งบนทั้งล่างคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าก็บอกไปแล้วเนาะก่อนอื่นจากก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางทีมงานในเด้อค่ะเพราะว่าตอนนี้ช่องอ่ะก็ถูกปิดกั้นการมองเห็นก็เริ่มดีขึ้นมาจักหน่อยแล้วก็ย้อนคุณพ่อคุณแม่น่ะซอยกันแชร์เนาะจ้ะเนาะฝากไว้นะเมเด้อล่ะเด้อจ้ะคนละสองอ่าคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเพื่อเปิดการมองเห็นให้ YouTube เนาะจ้ะแม่อืม แล้วก็คันที่บอกไปแน่ เอฟ ซี ว่าพวกเจ้าอันบูชาอีหยังมากก็คือโพดคือเหลือแท้ข่อยเบิ่งพวกเจ้าอยู่นี่หางวดติดติดงวดนี้แล้วว่าซั่นคันที่บอกไปแล้วคุณพ่อคุณแม่นี่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ คันที่บอกไปแล้วก็ตั้งแต่เอามาแม่งวดแรกบนล่างงวดสองกับบนงวดงวดสองก็ถือตารางงวดที่สามมากก็ถืองวดที่สี่มากงวดล่าสุดเมื่อกี้นี่แตกสามห้าหกหกห้าสามอ่าแล้วก็งวดนี้อีกทั้งบนทั้งล่างบ่แม่นว่าเจบุญจะถือเลขนำอาจารย์พร้อมนี่ค่ะมันจะเป็นเฮาขอเพิ่นเด้ค่ะเฮาจะขอเครื่องรางของขลังนี่ล่ะเวลาเฮาได้มาเฮาจะบูชามือนะเฮาอยากได้หยังเฮาขอเอาคุณพ่อคุณแม่ขอเอาเว้าเอาจมปากจมคอเอาอันใดสิ่งดีๆหั่นล่ะเพิ่นก็สิมีคาถามีหยังเว้าให้ในนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็เว้าเอาเด้อค่ะอันนี้ก็เป็นนั่นล่ะแล้วแต่คนเชื่อแต่ว่า เอฟ ซี ว่าหมู่บ้านแม่ก็ถือใจบุญเอ้ยถือทั้งบนทั้งล่างทั้งลุงล่ะแต่แม่บ่ได้หลายแม่ได้แสนนึงว่าซั่นแม่บ่กล้าซื้อหลายเพราะว่าตอนนี้ย้านเวลาถือหลายๆแล้วย้านนั่นโอนเงินมาจังซี่ก็ย้านว่าซั่นคุณแม่เพิ่นว่าจังซี่เนาะดีใจนำเด้อหมู่บ้าน เอฟ ซี คือสิถือทั่วประเทศอยู่ดอกเลขตัวนี้เนาะอ่าบางคนก็ว่าของใจบุญเอามาน่ะมันเป็นใบปลอมว่าซั่นอันแปดหกสี่หั่นเนาะหนูก็ยังบอกอยู่ว่าหนูไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นใบจริงหรือใบปลอมอ่า แต่ทางนั้นทางนี้เลขกล่องฉลากเพิ่นบ่ได้เฮ็ดออกมาเด้ค่ะคุณพ่อคุณแม่อันที่ใบรับใบเริ่มนี่แต่ว่ามันมีสายของเขา เออเขาบ่สามารถรู้ได้หรอกว่ามันจะเป็นจริงเป็นปลอมเพราะเห็นเลขตัวใดที่เออใบนี้มันเคยเข้าเขาก็จับตามองอยากเอามาให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นี่ได้ฟ้าวเห็นอ่าตอนที่จิบุญลงก่อนหมู่เนาะแปดหกสี่นี่คือได้มาก่อนหมู่เลยเพิ่นก็มาคอมเมนต์โทรมาถามกันบักหลายถึงแคปเจ็บมื้อนี้ล่าสุด หลังเลขออกตอนนี้แคปหนูไปเต็มเกือบทุกเฟซเลยค่ะอ่าบ่เป็นหยังค่ะ แคปไปเพื่อแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่หั่นล่ะก็ลองเบิ่งนะค่ะถ้าบ่เห็นถ้าบ่อันนั้นอีหลีตอนนี้มีมีเพจจริงเดี๋ยวบุญจะอยู่ที่ตอนนี้สามแสนแล้วเด้อแม่สามแสนกว่าแล้วเด้อค่ะขอบคุณขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เนาะที่เขามาติดตามทางเพจให้นะคะว่าจะเป็นทาง YouTube เนาะทางเพจเพจจริงนะคะเพจจริงผู้ติดตามจะสามแสนขึ้นนะคะตอนนี้เจบุญจะมีอีกอันนึงก็คือเจบุญพาเจบุญพารวยแล้วก็โมบายพาโชคนะคะแล้วก็บุญพาหิงเลยจ้าแม่เด้อแต่ว่ากันยังไม่ไงดอกคุ้มนั้นเฮ็ดไปน้ำเรื่อยๆ อ่ะคลิปนี้ว่าหลายใหญ่ห้างไปแล้วแม่เขาจะมาเล่ากันเรื่องว่าเออคลิปนี้สำนักไหนควรตามมากที่สุดนะคะสำนักแรกเลยอันนี้ใบแรก
หน้าตา
เออสำนักไหนที่น่าตามมากที่สุดนะคะแม่ใบนี้นี่เลขล็อกกองฉลากเจบุญก็ได้มาตั้งแต่ก่อนโมนะคะนี่เพิ่นก็ให้มาห้าแปดห้าแล้วก็จับคู่ให้ที่ห้าแปดนี่แม่ค่ะอ่าเมื่อวานตอนเขารุ่นเลขอยู่เนาะมี เอฟ ซี คุณปีต้นคุณปีคนหนึ่งทักอ่าคอมเมนต์มาบ่ถือจังไดโพ้ยเต็มหน้าตามันบ่แม่นโพ้ยเด้ค่ะคุณพี่มันเป็นแต่ละสำนักที่เฮาเอามารุ่นว่าอ่าสำนักไหนเข้าเฮาเอามาเปิดเบิ่งเพื่อเฮาจะมาสรุปให้คุณพ่อคุณแม่ได้ตามนี่ล่ะเอาสำนักนี้เด้อค่ะนี่ติดตามให้ดีถ้าได้มาจะรีบลงให้เลยนะคะอ่าโอเคแล้วก็สำนักที่สองสำนักแรกๆเลยก็คือบ่าวเสี่ยงเมืองผีคุณพ่อคุณแม่ บ่าวเสี่ยงเมืองผีเขาทั้งเลขไปเอากับพญานาค เขาทั้งเลขอ่า เพิ่นเนาะค่ะนี่อันนี้ตั้งแต่ต่องวดนะคะจับตามองเลยเดี๋ยวมื้อนี้ออกไปตามให้เด้อค่ะบ่าวเสี่ยงเนาะเดี๋ยวบุญพารวยมันจะพาออกไปตามบ่รู้ว่าจะเห็นเพิ่นบ่เด้อนี่ให้ตั้งแต่ต่องวดให้ก่อนใครนะคะให้ก่อนใครที่นี่ก่อนใครทีมงานบุญพารวยก่อนหมู่นะคะบ่มีไผอีกแล้วจะมีอยู่แค่บุญพารวยใจบุญแล้วก็ไปอีกเลย เจอุแล้วก็
เล่นหน่อย
คนนำโชคหรือว่าเซียนน้อยสี่ช่องนี่ล่ะแม่ลักๆสี่ช่องนี่คือ ติดตามตลอดนะคะแต่ว่าทางอื่นบ่รู้เด้อเห็นบ่บางคนว่าอ้าวตอนนั้นงวดนั้นเบิ่งบัดทีมงานของใจบุญคือถือบัดอีกของเจ้านึงคือบ่ถืออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็บอกแล้วว่าให้ติด
เอาเพิ่นเดียวของแท้ที่นอกจาก
อ่าเพิ่นจะเอาของจริงเนี่ยให้แต่บุญพารวยเพราะว่าบุญพารวยเพิ่นเว้ากันถือข้อเด้อ่าติดตามไว้เด้อค่ะแม่บ่าวเซียงนะคะแล้วก็เลขเลขมุดน้ำนะคะและเลขมุดน้ำเพิ่น เพิ่นมุดน้ำลงไปเอางวดนี้สิได้อีกบ่เนาะเนาะเธอ เลขมุดน้ำเพิ่นน่ะสิได้อีกบ่
แล้วจะฝันให้เขาให้ไปเอาอยู่ไส
อืมเดี๋ยวเราก่อน
ที่มีความปวดก็จะได้ไปเอาตัว
บ่โอ้อะแล้วก็เลขสามตัวมาสองตัวงวดนี้แม่จับคู่กันออก เอฟ ซี รวยทั่วประเทศเด้อค่ะให้ห้ากับหกให้หกให้ห้าให้ศูนย์มาทั้งห้ามาทั้งศูนย์โอ้ยตั้งแต่มาลงทางช่องยังบ่หลุดจักเถื่ออีพ่ออีแม่จ๋าสำหรับเจ้านี่เด้อใครที่ชอบสายวิ่งสายแรงสายเมยจับตามองเจ้านี้ให้ดีเลยสามตัวมาสองตัวงวดนี้ที่หกห้าศูนย์เข้าสองตัวนะคะโอเค ที่นี่ไผอีก อ่าเสียเล้งใจใหญ่หมื่นล้านนะคะเสียเล้งใจใหญ่หมื่นล้านใจบุญเอ้ยอีหลานลูกว่าสั่นอัดเอาเด้อแต่ว่าพ่อมักจับคู่น่ะพ่อมักหกเนืองกับหกสี่แต่หกสี่นี่มันคือดังแห้งแท้ว่าสั่นเพิ่นว่าตามที่หนูบอกเนาะอ่า เอฟ ซี ก็ล่อหลายๆวิ่งหกตัวเดียวสิบล้านบาทงวดนี้แตกระเบิดเถิดเทิงผู้ใดที่ด่ามาเนาะค่ะว่าเสียเล้งเพิ่นก็สิวิ่งงวดละหลายแท้ก็กับเพิ่นบ่ค่อยเล่นจับคู่เพิ่นเล่นแต่เลขวิ่งเพิ่นผู้ใดที่รู้จักเพิ่นดีจะรู้เลยค่ะว่าเสี่ยเล้งเป็นยังไง เอฟ ซี ที่ติดตามเสี่ยเล้งเพิ่นรู้ดีเลยค่ะว่าถือหรือบ่ถือนะคะอ่ะแคปจอไปเด้อเสี่ยเล้งเสี่ยใหญ่หมื่นล้านนะคะ แตกสามสิบกว่าล้านถึงละงวดนี้ปาติโทสำหรับเลขวิ่งเพิ่นนี่สุดยอดจริงๆ อ่าเลขไม่ออกนามใบรับไม่ถูกเนาะ อ่าเด่นบนเก้าไม่มีแล้วก็เลขฉลากนี่แหละที่อ่าเลขลับกองฉลากนะคะท่านผู้ชม ไม่ถูก
บอกคะแนนไม่รับก็บอกเลย
มีรับกับมีล็อกนะจ๊ะอันนี้เลขล็อกกองฉลากเข้านะคะเนี่ยอันนี้ล็อกเนี่ยใบนี่ละ
รับฟัง
ใบนี่ละที่ให้ก่อนเพื่อนที่นี่ก่อนใครแปดหกสี่ เอฟ ซี ก็เอาไปดราม่าไปแคปใบปลอมอย่าไปเชื่อใบปลอมหนูไม่รู้ยังบอกแล้วว่าหนูไม่รู้หรอกว่าจะปลอมหรือบ่ปลอมเกือบเป็นแตกสามตัวอีพลอยแม่จ้านี่อ่ะ
มันความรวดว่าแต่มันเกิด
<laughs> บ่รู้คือกันว่าปลอมบ่ปลอมแต่บุญเห็นแนวทางมากก็คือติดฟ้าเอามาลงให้คุณพ่อคุณแม่ ติดตามไว้ให้ดีนะติดตามไว้ให้ดีห้ามพลาดนะนะแม่เนาะเอออ่ะโอเคไปอีกแล้วก็เลขไม่ออกนามของใจบุญนะคะที่ให้มาอ่าที่บอกว่าซื้อโลดซื้อในนี่น่ะถูกแน่นอนได้เงินแน่นอนจะให้งวดละแปดหางหรืองวดละเก้าหางเท่านั้นหรือเจ็ดหางเป็นจังไดสี่หกตรงๆเป็นยังไงคุณพ่อคุณแม่นี่บอกแล้วไม่แน่จริงไม่เอามานำเสนอให้หรอกค่ะนี่ที่คุณบอกคุณแม่ว่าใจบุญแม่อยากได้ฝ้าเอามาลงไล่ลูกฝ้าเอามาลงนี่นะคะติดตามไว้คือกันเด้ออุ้ยเขาหลายสำนักบอกมาแล้วก็ได้เลขเนาะ อืมแล้วก็เลขสั่งล็อกสี่หางนะคะเลขสั่งล็อกสี่หางที่ใจบุญเอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่นเน้นสี่เก้า อันนี้ถูกตลอดตั้งแต่มาลงช่องคือกันนี่เด้อแคปไว้แต่ละสำนักเบิ่งดีๆเลขสั่งล็อกเฉยๆอันนี้มีทั้งล็อกกล่องฉลากรับกล่องฉลากเลขสั่งล็อกซื้อๆได้เนี่ยให้หนึ่งสี่สี่สามสี่หกและสี่เก้าเข้าเต็มๆไปที่สี่หกตรงๆนะคะ อ้าว ใครอีกปูแพกลางน้ำอ่าก็เข้าเนาะกลับมาดังอีกครั้งเนาะค่ะนี่ปูแพกลางน้ำกลับมาดังอีกครั้งนะจ๊ะ ให้ที่แปดหกสี่ แปดสามหกแล้วก็หกศูนย์เข้าไปที่หกสี่จ้า เดี๋ยวพาโทรสัมผัสปูอยู่เนาะบุญพาด้วยพาโทรสัมผัสคนอยู่แล้วก็หกหาง หกหางแม่แม่คนนี้ว่าใจบุญหกหางนี่คือโพดคือเหลือแท้งวนี่ เข้าทุกงวดนี่งวดที่สามเลยแต่เอามานำเสนอนะคะเลขล็อกหกหางล่างนะคะแต่ว่างวดนี้ขึ้นบนเด้ออ่ะนี่ก็เข้านี่หลาย เอฟ ซี ล่อกันหลายสำหรับใบนี้ล่อไปได้ก็แคปจอไว้เด้ออันนี้เลขล็อกหกหางล่างแต่งวดนี้ขึ้นบนเพิ่นก็ยังบอกอยู่จ้าว่าเอาบนล่างไว้เลยนะคะเอาบอกแล้วก็เจ็บข้อระบาดนี่ลูกก็ได้ อ่ะอันนี้ใบที่เจบุญฝันเนาะค่ะที่ว่ามาบอกเราความฝันให้ฟังหั่นล่ะนี่คุณพ่อคุณแม่จ้าเด้อเด้ออย่าเพิ่งโทษเด้อค่ะเจบุญสรุปคลิปอยู่เนาะอันนี้คือของหนูนะคะนี่ให้ที่ แปดเก้าสี่ แปดหกสี่ แปดห้าสองคุณพ่อคุณแม่จ๋าสุดยอดจริงๆแตกบนแตกล่างนะคะอ่ะเดี๋ยวถ้าฝันยังไงก็สิมาบอกสู่ฟังคือเก่าเด้อพ่อแม่สำหรับเจไงฟังออกแตกบนแตกล่างนะเธอเนาะแตก
ผู้ลองหนเด้
อ่าแต่งวดนี้บ่มีเวลาเอามาบอกคุณพ่อคุณแม่อีหลีสำหรับเจไงน่ะที่จริงเพิ่นบอกว่าให้ปล่อยเสาวันหวยออกขอโทษคุณพ่อคุณแม่อีหลีเด้อจ้าเด้อตอนนี้กลุ่มเพิ่นก็รวยยกช่องอ่ารวยยกกลุ่มเพิ่นล่ะแตกทั้งห้าแปดแตกทั้งหกสี่เด้อจ้าเด้อสำหรับเจ๊ใหญ่สั่งออกแล้วก็ปู่ร่องหนนะคะปู่ร่องหนเข้าบนเข้าล่างนะคะมีหกสี่แล้วก็
สิบหาง
อ่าห้าแปดงวดนี้ให้แค่สิบหางเท่านั้นแตกบนแตกล่างใครที่ติดตามนะคะรอเลยปูเพิ่นก็บ่ค่อยสบายจ้ะแม่ที่จริงว่าจะไปตามโค้งสุดท้ายอยู่ปูเพิ่นบ่ค่อยสบายเนาะจ้ะเพิ่นอ่ะเพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะเอาคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะ เขาหลายสำนักอยู่แต่ว่าหนูอ่าแล้วก็สี่คู่ตรงๆนี่ล่างนี่กับออกตรงๆแต่ว่าขึ้นบนไปนี่ก็รอติดตามเฮ้ยที่สำคัญเลยเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อว่าสิจบคลิปว่าในจบอยู่ เลขล็อกกองฉลากปู่ร้อยเอ็ดเป็นยังไงเป็นยังไง ใจบุญเอ้ยก็ต้องไปซื้อหลายโตลูก ซื้อแค่นี้พ่อ สายล็อกของปูเขาตลอดปูว่า งวดเมื่อกี้ให้ห้าหกสามก็แตกสามโตงวดนี้ปูคิดว่ามันจะแตกสามโตอีกปูก็วงไปที่สี่หกตรงตรงงวดนี้โอ้ยถือหลายปูว่า บ่ซื้อดอกพันคูณพันเอาหาพันคูณหาพันไปเลยว่าสั้นแต่ว่าใจบุญทุนหลายเงินหลายเอาหมื่นคูณหมื่นไปเลยนะลูกสำหรับสี่หกเนี่ยโตเดียวเนี่ยว่าสั้นอันนี้รอติดตามให้ดีเด้อค่ะสำหรับล็อกกองฉลากสายปูร้อยเอ็ดนะคะเข้าทุกงวดถูกจนได้สั่งวัดสั่งว่านะจ๊ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ลังมาแตกถึมๆอยู่เอออะ สำนีตัวเบิดแล้ว นะคะนั่นละ ก็พิมพ์ล่อไว้ปูถ้ำเฮาบ่เข้าเนาะเธอเนาะ ปูถ้ำ
บ่ทำบ่เขา
ปูถ้ำไม่เข้าอ่ะโอเคนะคะก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่ชอบสำนักใดอันใดก็ กดรอบพิมพ์รอบไปเตบุญได้เลขเด็ดเลขดีมาจากใจกติฟ้าเอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่เด้อเอาคลิปนี้เอาไว้เพียงซ้ำนี้แล้วก็รอติดตามบ่าวเซียงนะคะว่าเพิ่นจะได้ตัวใดแต่เก่าบ่าวเซียงบ่เคยผ่านเด้อค่ะปล่อยต่องวดทันทีเลยเดี๋ยวช้าหาว่าก๊อปคลิปนี้เอาไปเพียงซ้ำนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ